ปะทะกันดุเดือดอย่างแน่นอนครับสำหรับ 2 เกม TD ที่มาแรงที่สุดในตอนนี้ครับ เรียกได้ว่าเป็นสวรรค์ของผู้เล่นจริงๆครับ คลิปในวันนี้มาดูเกี่ยวกับความน่าสนใจของ Anime Vanguard ครับ กับการคิดวิเคราะห์ของผมเกี่ยวกับ Anime Vanguard ที่จะต้องชนกับ Anime Last Stand ที่เป็นม้ามืดตอนนี้ ดาวรุ่งพุ่งแรงสุดๆครับ Robux ราคาถูก game pass แบบจัดเต็ม มีที่นี่ Fz SHOP ทั้งการเติม Robux แบบกลุ่ม ในราคาถูก ระบบ gift game pass แบบครบครัน บริการรับฟาร์ม map ต่างๆ AC Arise Crossover AV Anime Vanguard BF Blox Fruits ปลอดภัยไร้กังวล คิดถึงร้านบริการเติมเกม คิดถึงร้าน Fz SHOP ครับ อยาก AFK 24 ชั่วโมง แต่ไม่รู้ทำยังไง ZNOOZE ขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถจะช่วยเพื่อนๆ ฟาร์มได้อย่างสบายใจตลอดเวลาหลับและตอนตื่น UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ที่จะใช้มือถือจากทาง UgPhone แทนที่จะเป็นมือถือของเพื่อนๆเองทำให้สามารถฟาร์มเกมได้ตลอด 24 ชั่วโมง หมดปัญหาแบตเสื่อมโทรศัพท์กากแต่อยากเทพอะถึงแม้จะปิดเครื่องปิดเน็ตตัวเกมก็ยังคงฟาร์มให้เราอยู่ oh my god เป็นไปได้ แถมราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่แค่วันละ 10 บาทเท่านั้น ตัวแพ็กเกจที่ผมจะแนะนำจะเป็น MVP นะครับ ซึ่งราคาจะแพงกว่าแพ็คเริ่มต้น 1 เท่า แต่สเปคโทรศัพท์ที่ได้มาเนี่ยจะสูงกว่าถึง 3 เท่ากันเลยทีเดียว จะหมดปัญหาเรื่อง lag หน่วงหรือ AFK หลุดเพราะเป็นโทรศัพท์ high spec นั่นเองทำให้ทำอะไรก็ลื่นและง่ายไปหมดครับ สนใจดาวน์โหลด UgPhone ผ่านใต้คลิปนี้ได้เลยครับ ZNOOZE ฮะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ วันนี้ก็อยู่ใน Discord ของ Anime Vanguard นะครับ เรียกกันว่าอัปเดต Sneak Peek ล่าสุดของ Anime Vanguard ในอัปเดตที่ 9 ครับ ซึ่งทุกคนจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าอัปเดตใหม่อัปเดตที่ 9 เนี่ย ที่ยังไม่ได้เกิดการอัปเดตขึ้นมาเนี่ย จะเป็นอัปเดตที่ใหญ่มากๆครับ ถามว่าทำไมผมถึงพูดแบบนี้ เพราะมันเป็นอัปเดตที่ผสมปนเปกันระหว่างแอนิเมะแล้วก็เกมชั้นนำต่างๆใน Steam หรือว่าบนโลกออนไลน์ตอนนี้ครับ คือถ้าใครตามข่าวหรือตามข้อมูลมาเนี่ย หรือว่าติดตามในช่องของผมเนี่ย จะรู้ได้เลยนะครับว่า leak อะไรต่างๆ นานาที่หลุดออกมา ไม่ว่าจะเป็นการยืนยันจาก dev แล้ว หรือว่าเป็นการเปรียบเปยหรือว่าพูดข่าวลืออะไรขึ้นมาเนี่ย เขาบอกได้เลยนะครับว่าอัปเดตนี้เนี่ยตัวละครเยอะมากๆ แล้วก็คอนเทนต์อะไรต่างๆ นานาเนี่ยจะมีให้เพื่อนๆได้ทดลองไม่ว่าจะเป็นรายละเอียดของตัวละคร unit ต่างๆนะครับ คือที่โชว์กันมาเนี่ยมันยังไม่ถึง 10 ตัวด้วยซ้ำนะ แต่ที่ลือๆกันมาเนี่ยเขาบอกว่าอัปเดตนี้เนี่ย unit จะสูงถึงเกิน 20 ตัวนะ เอ้า ผมพูดประมาณเกิน 20 ตัวแล้วกัน แต่อาจจะไม่ได้ยืนยันนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกครับมันเป็นแค่ข่าวลือเท่านั้น มันเป็นแค่การพูดคุยเท่านั้น แต่ในวันที่ผมทำคลิปไปก่อนหน้านี้เนี่ย แค่ตอนนั้นเนี่ยมันก็เกือบ 10 ตัวเข้าไปแล้วครับ แล้วก็จะมีข่าวลืออีกว่าตัวละครของเฟสมันจะนำเข้ามาอีก แล้วเรายังไม่ทราบเลยครับว่ามันเป็นอัปเดตอะไรที่ เป็นตัวละครที่มันชั้นนำที่สุดอะเพราะตอนนี้มันเบียดกันมาหลายตัวมากครับ ไม่ว่าจะเป็นHollow Knight ที่มาจากเกมเนาะ Doom ที่มี Sneak Peek ออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับ เนี่ยทุกคนนะ อันนี้คือ Hollow Knight ใช่ไหม แล้วก็มี Doom แล้วก็ที่ลือๆกันหนักๆเลยก็คือเกมอย่าง Ruby Animation ที่ผมเคยให้ดูไปในคลิปอื่นๆ นั่นแหละ อันนั้นแค่ส่วนหนึ่ง แล้วก็มันยังมีข่าวลืออีกมากมายเลยครับ ว่ามันเป็นอัปเดตที่ใหญ่มากๆ มันเลยใช้ การทำงานที่ใหญ่สุดๆครับ แล้วก็ระบบที่น่าสนใจมากๆครับสำหรับ Sneak Peek ตัวใหม่นั่นก็คือเกี่ยวกับ trade ครับ trade จะเข้ามามีบทบาทแล้วสำหรับอัปเดต 9.0 นั่นเองครับ แล้วก็ dev เนี่ย คุณไพเซฟเนี่ยเขาได้ออกมาบอกแล้วครับเนี่ยลงรายละเอียดไว้เป็นที่เรียบร้อยนะว่า trade เนี่ยจะส่งผลอะไรบ้างสำหรับเพื่อนๆที่ไม่รู้แล้วกันนะหนึ่งคือ Limited Unit นะครับ จะสามารถ trade ได้ ก็คือตัวละครที่เป็น Limited ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Exclusive Unit หรือ Secret ต่างๆเนี่ยที่ไม่สามารถที่จะหาได้อีกแล้วเนี่ยสามารถที่จะ trade ได้ครับ แต่เงื่อนไขก็คล้ายๆกับ Anime Adventure เลยคือ trade จะหายไปนะ skin ที่สวมใส่อยู่จะหายไปนะ แล้วก็Familiar ต่างๆเนี่ยจะหายไปนะ ก็คือต้องถอดออกให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ถึงจะ trade ได้ หรือว่าเขาอาจจะมีระบบ automatic ก็คือถอดให้อัตโนมัติตอนที่ trade ไปนะครับผม แล้วก็ Gift Item นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Game Pass Bundle เนี่ย สามารถที่จะ gift ผ่านตัว Trade Panel ตัวนี้ได้นะครับ ที่เป็นระบบ trade ที่นำเข้ามาใหม่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ Purchase Trade Reroll นะครับ คือ trade ที่ซื้อมาผ่าน Robux ไม่ได้เป็นการฟาร์มผ่าน Challenge ต่างๆ คือเป็น trade Robux นั่นแหละ สามารถที่จะ trade ได้ เฉพาะ trade ที่ซื้อโดย Robux เท่านั้นนะครับ ถึงจะ trade ได้ ต่อมาในเรื่องของ skin ครับ skin เนี่ย Limited กับ Non Limited เนี่ย ก็ทุกๆ skin จะสามารถ trade ได้หมดเลยนะครับ เป็นการแลกเปลี่ยน skin กัน skin เนี่ยน่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่ open สุดๆ และให้เพื่อนๆที่เอ้ยอันนั้นไม่ทัน อันนี้ไม่ทัน แล้วมีเกินๆ สามารถที่จะมาแบ่งให้เพื่อนๆที่มาเล่นทีหลังได้ อันนี้น่าจะทำให้หลายๆคนเนี่ยมีความสุขขึ้น มีก่อนหน้านี้นะครับที่หลายๆคนทำการข้อสงสัยว่ากิลกาเมสจะกลับมาใน Familiar ทำไม ถ้าคนที่ไม่มีกิลกาเมสแล้วเก็บ Familiar Vanguard เอาไว้นะครับ คุณสามารถที่จะ trade กิลกาเมสกับคนที่มีได้นะ แล้วคุณก็จะสามารถใช้ Familiar ได้ แต่ถ้าใครชะล่าใจไม่ได้เก็บเอาไว้ ก็อาจจะต้องพิจารณาในอนาคตอีกทีแล้วกันนะครับ ต่อมาในเรื่องของ Familiar ครับ Familiar มามีบทบาทต่อการเพิ่มความสามารถใน unit ที่รู้ๆกันอยู่แล้วนะ Familiar จะ trade ยังไงบ้าง Familiar เนี่ยจะแตกต่างกับพวก unit นะครับ เพราะว่าเขาจะ keep อะไร stat อะไรต่างๆ นานา หรือว่า corruption ที่เอาไปแก้ไขไม่ว่าจะเป็นการทำคำสาปหรือว่าการปรับ stat ให้ดี หรือว่าสามารถ trade นู่น trade นี่ได้ Familiar จะสามารถ open ได้หมดเลยคือสามารถ trade ได้หมดเลย ไม่จำเป็นต้องเป็น limited หรือจะไม่ limited ก็สามารถ trade ได้หมดเลยครับสำหรับ Familiar นะ อันนี้คือ Trading จะเข้ามามีบทบาท 9.0 นั่นเองนะครับ แล้วก็มีการแอบเหน็บแนมเกมเกมหนึ่งในอดีตที่ทำระบบ Eco Trading จนพังอย่าง Anime Defender ด้วยครับ ก็คือระบบเทรดของเราเนี่ยมันจะไม่เหมือน Anime Defender สักเท่าไหร่นะ ดังนั้นไม่ต้องเป็นห่วงนะครับว่าเราจะทำให้ Eco หรือระบบหมุนเวียนในเกมเนี่ยหรือตลาดในเกมพังนะครับ ไม่ต้องห่วงนะ ก็คือจะบอกอย่างนี้นะครับ แล้วก็มี dev ชินโซกุ dev เนี่ยมา พูดเล่นนิดนึงนะครับ trading ฮารุกะลินนะครับกำลังหาฮารุกะลินอยู่นะ trade ฮารุกะลินเพื่อ 500K reroll นะครับผม แล้วก็ Familiar Burp ระดับเต็ม max นะ เนี่ยครับ แล้วก็คุณเบิร์ก The Professional นะครับ หรือบอลคีอาจารย์นะครับผม ก็ออกมาบอกว่าเพื่อนๆ ทุกคนให้รับทราบกันอย่างนี้นะ ว่าระบบเทรดเนี่ยจะปลดล็อกหลังเลเวล 50 เท่านั้นนะครับ ใครที่อยากจะถามคำถามหรืออยากได้คำตอบเนี่ย เกี่ยวกับเรื่องของเอ้ยมันจะเฟ้อมันจะมั่วซั่วอะไรไปหรือเปล่าก็เนี่ยแหละครับตามนี้นะก็คือจะสามารถเทรดได้หลังเลเวล 50 เท่านั้น โอเคครับก็ประมาณนี้เลยครับสำหรับรายละเอียดของ Anime Vanguards เดี๋ยวเราไปคุยเกี่ยวกับอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นการคิดวิเคราะห์ของผมอีกเช่นเดียวกันครับคลิปส่วนใหญ่มันก็จะมีการพูดคุยในส่วนของท้ายคลิปในเรื่องของความคิดของผมแล้วกันช่วงนี้ครับ Anime Last Stand เนี่ยมาแรงมากๆครับบอกตรงๆนะคือมาแรงแซงทางโค้งจริงๆตอนนี้แล้วก็ยังคงมี sneak อะไรใหม่ๆให้ดูอยู่เรื่อยๆแล้วก็เนี่ยมีการแก้นู่นแก้นี่แล้วก็เหมือนแบบทำให้มันไฮอยู่เรื่อยๆครับเนี่ยเมื่อวานนี้แปลว่าเดี๋ยวจะอัปเดตอีกแล้วคือสายอัปเดตถี่อัปเดตเยอะอย่าง Anime Last Stand เนี่ยโอ้โห ก็คือรอเล่นกันได้รัวๆแน่เลยแต่ถ้าใครเล่น2เกมจับปลา2มือผมบอกได้เลยครับปาดเหงื่อแน่นอนสำหรับงานนี้แล้วใครปิดเทอมด้วยนะผมบอกเลยแย่พูดตรงๆนะครับเพราะว่าคอนเทนต์ของเกมณปัจจุบัน2เกมนี้เนี่ยมันจะเยอะสูสีคู่คี่กันแล้วครับแล้วมันจำเป็นที่จะต้องให้หลายๆคนเลือกแล้วว่าคุณจะเล่นอันไหนมันไม่ได้หมายความว่าผมมาบอกว่าเฮ้ยคุณจะเล่นได้แค่อันเดียวนะแต่หมายถึงว่าเวลาของคุณเนี่ยมันจะไม่พอ นะครับเพราะว่าทั้ง2เกมตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าสูสีคู่คี่กันเลยเอาอย่างนี้แล้วกันเพราะ Anime Last Stand น่ะสายอัพทีอัพเยอะแต่ Anime Vanguard เนี่ยอัปเดตนี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันการเทรดอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีในเรื่องของตลาดเข้ามาแล้วแล้วก็จะมีในเรื่องของข่าวลืออีกว่า unit จะเข้ามาเยอะมากๆแถมคุณยังต้องปั้นหา reroll ซึ่งถ้าคุณไม่มีเวลาทั้งคู่เนี่ยก็เล่นทั้ง2 ID แหละแต่ถามว่าการได้เสพ บรรยากาศในการเล่นเกมเนี่ยผมว่ามันจะกลายเป็นว่าคุณจะเหนื่อยกับการเล่นเกมมากกว่า คือถ้าคนแบบ hardcore แล้วแบบสนุกสนานในการเล่นอ่ะผมเข้าใจได้ แต่ตอนนี้แหละมันถึงเวลาแล้วนะ ว่าสุดท้ายทั้ง2 ID เนี่ยมันจะมีทรัพยากรเท่ากันไม่ได้กับ1 คน เพราะว่าคุณจะต้องแบ่งเวลาเล่นและว่าเอ้ย Anime Vanguards มากกว่า หรือว่า Anime Last Stand มากกว่า อะไรอย่างนี้ เพราะอย่างที่ผมบอกครับ คือ AV เขาก็มี leak มีหลุดออกมาไม่พักเลย แล้วตอนนี้ครับ Anime Last Stand ก็ยังคงลง sneak อยู่ถี่ๆเลยว่าจะมีการรีนู่นรีนี่รีนั่น จะมีด่านอะไรเข้ามาเล่นอีก เนี่ยจะมีหน้าตาตัวนู้นตัวนี้ หรือว่าจะมีอะไรที่คุณไม่คาดคิดอีก เรียกได้ว่าตอนนี้คือมันแบบ โอ้โหซัดกันนัวเลยครับสำหรับวงการ TD ใครที่แบบกำลังมันมืออยู่กำลังเล่นสนุกสนุกอยู่เนี่ย จะต้องลองคิดวิเคราะห์แล้วครับว่า เราจะเล่นอันไหนดีนะ แต่สุดท้ายคือก็ตื่นเต้นทั้งคู่เลยครับคลิปในวันนี้ก็จะประมาณนี้เลยครับ ในมุมมองของผมนะ ผมว่าเพื่อนๆเนี่ยก็น่าจะได้อะไรให้เล่นในช่วงวันหยุดหรือว่า ในช่วงอะไรก็ตามแต่นะครับ ก็ขอให้สนุกกับการเล่นเกมแล้วกัน วันนี้ก็ข้อมูลประมาณนี้เลยสำหรับ Anime Vanguards ใครชอบคลิปอย่างนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมไปแล้วแล้วเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ บ๊ายบาย